สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนจ๋า วันนี้เพื่อนเขาพามาเที่ยวนะคะ น่าจะชื่อวัดเขาสีจันทร์นะคะ ก็จะมี ภาพแกะสลัก พระพุทธรูปอย่างใหญ่เนาะ วัดวัดเขาสีจันทร์น่าจะใช่ นี่จ้ะ ที่แรกคิดว่าเขาปิดนะเนี่ย แต่โชคดียังเปิด พอดีแดดอยู่ทางนู้นอาจจะมองไม่ค่อยเห็นมากนะคะ ไปค่ะไปเดินด้วยกัน ไปเดินชมวิวค่ะไป นี่จ้ะ สวยมากเลย น่ามาเดินนะคะเนี่ยถ้าอยู่ไม่ไกลมาเดินออกกำลังกายร่มรื่นดีค่ะ ที่เห็นก็จะมี ญี่ปุ่นเยอะค่ะ ญี่ปุ่นแล้วก็คนเอ่อเกาหลี ญี่ปุ่นเกาหลีคนจีน นี่จ้ะ เขาเดินกัน ไปข้างหน้าแล้วหนึ่ง
ไปเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินเดินทางเรียบ
นี่จ้ะ โอ้ย ไอเครื่องออสโมกันนานๆใช้ทีเลยไม่รู้เลย กดแบบไหน โอเคกันเนาะ โอเคนะคะทุกคน ต้องเดินหาเพื่อนแล้วค่ะไม่รู้เขาอยู่ไหน นี่จ้ะเออตรงนี้ร่ม เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะโอ้ยพูดผิดพูดถูกไปหมดบ้านสวนนี่ พูดไม่เป็นอ่ะนี่จ้ะ สวยไหมคะนู่นน่ะ พืช งามเนาะ คนค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องใส่หน้ากากเนาะ <laughs> เจอฝรั่ง <laughs> ไปค่ะอันนี้ทางลง เดินต้องดูดีๆเด้อเดี๋ยวสะดุดหินล้มเด้ นี่จ้ะเอาแล้วไปบอกใครเนี่ย <laughs> บอกคนถือ <laughs> หยอกเล่นนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาจ้ะมาเที่ยว เฮ้วัดอะไรนะพี่ลืมไปแล้ว
เขาชีจันทร์
เขาชีจันทร์อ๋อน้องเขาบอกเขาชีจันทร์ค่ะบอกแป๊บทะลุซ้ายหูซ้ายออกขวาค่ะลืม เขาชีจันทร์ นี่ เดี๋ยวหันมาทางนี้ดีกว่า แดดกำลังจ้าเลยจ้ะ นี่ แต่พี่น้องชาวเขมรก็เยอะเนาะแถวนี้ เพราะว่าฟังฟัง ฟังภาษาเยอะเลยจ้ะตรงนี้ เขมรญี่ปุ่น นี่จ้ะ เกาหลี อ่ะ ให้ชมก่อนจะกลับดีกว่า แสงแดดจ้าเลยจ้ะ อาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดนะคะ นี่ ถ้าลมไม่ค่อยแรงก็โอเคอยู่เนาะ ก็ยังฟังชัดอยู่ ไปค่ะ ไม่ได้ตั้งกล้องไว้ ตอนออกจากบ้านเขาก็เลยเอียงๆ ไปจ้ะ คิดว่าจะเข้ามาฟรีนะต่างชาติก็เข้ามาฟรี ไม่ไม่เห็นอ่ะเขาเก็บเงิน ไม่ไม่เห็นที่เขาเก็บอ่าค่าผ่านประตู เนี่ยแถวนี้เขาบอก เพื่อนเขาบอกจะมีลิงอยู่ด้วยแต่วันนี้ไม่เห็นสงสัยร้อนค่ะ ลิงก็เลยยังไม่ลงมา นี่จ้ะ นี่ นี่เย็นๆน่าเดินมากเลยเนาะ นี่ค่ะน้อง <laughs> น้องต้องใส่ <laughs> น้องแมวน้องแมวค่ะเพื่อนใหม่เพื่อนรู้จักกัน ที่จอมเทียนเนาะพัทยาจอมเทียน ก็ขแมเหมือนกันนะคะ <laughs> ขแม ร่มรื่นดีค่ะเพื่อนๆจ๋าดูสิ นี่ พี่ยังใช้ไม่ค่อยเป็นหรอกเพราะไม่ค่อยได้ใช้ ไอตอนที่ว่าเราไปหาเห็ดมันโดนเย็นๆมันก็น็อก เจอเย็นไม่ได้ มาเด้อจ้ามาเที่ยวน้ำกัน <laughs> มาเที่ยวน้ำกันจ้ะ นี่ เดี๋ยวต่อจากนี้ ออกจากตรงนี้ ตอนเย็นๆน้องเขาว่าจะพาไปหาหอย <laughs> ไปหาหอยอันนี้มันอยู่สัตหีบเนาะน้องแมวใช่ไหม
จ้ะสัตหีบ
เออ สัตหีบ เดี๋ยวเราก็ต้องขับตรงไปอีกหรือเปล่า
ไปออกทางเส้น
อ๋อ
สุขุมวิทออก
อ๋อฮะ จะต้องขับรถออกไปทางสุขุมวิทจ้ะเดี๋ยวจะไปหาหอยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาตามลุ้นกันนะคะว่าจะได้หอยเล็กหอยใหญ่หรือได้ <laughs> ได้หรือไม่ได้ยังไงค่อยค่อยมาลุ้นกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆเพราะว่าอยู่ทุกวันพี่มนก็ ไปตรงหาดจอมเทียนพัทยานะคะไปหาหอยเสียบ <laughs> หาหอยเสียบตัวเล็กอุ้ยแต่ก็อร่อยนะคะหอยเสียบเนี่ยตัวเล็กแต่เนื้อเขาหวานหวาน โอเคค่ะอุ้ยพูดมากอยู่นั่นแล้วเนาะ ขอปิดกล้องก่อนนะคะเดี๋ยวยังไง <laughs> จะค่อยไปลุ้นกันอีกทีเด้อจ้ะ นั่น ว่าเราจะได้จะได้หอยไหมเนาะ เจอกันคลิปถัดไปจ้าหรือคลิปนี้แหละอุ้ยดูก่อน มาค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ไม่ได้มาเที่ยววิมลจะถ่ายถ่ายไปให้ดูเนาะ โอ้ยเจอแดดเจอลมเขาก็ เนี่ยบางครั้งมืดๆโอ้ยถ่ายไปแล้วก็บอกน้องเข้าไปด้วย ถ้ามันมืดเราก็เลื่อนเอาแสงสว่างแดดขึ้นมันให้ทำมันสว่าง <laughs> ตอนนี้อาจจะมีเสียงภาคหลายภาคหน่อยนะคะเพื่อนๆจ้ะไปจ้ะ <laughs> ไปเดินนี่ เห็นชัดไหมคะ เนี่ยไอตัวโอสโมนานๆใช้ทีก็กดเปิดปุ่มเปิดปิดไม่ค่อยถูกแล้วจ้ะเลื่อนผิดเลื่อนถูกนะ ดูทางนี้ก็สว่างแล้วนะ เออ นี่จ้ะเออ ร่มรื่นดีค่ะร่มรื่นดี อ่ะตรงนี้ก็มืดหน่อย มืดก็เร่งขึ้นอ่ะ เร่งขึ้นเร่งลง นี่จ้ะ ส่วนฝั่งนู้นก็คือฝั่งทางนะคะฝั่งทางจอดรถไปฝั่งนู้น ตรงนู้นเขาก็จะมีขายเอ่อ พวกหมวกพวกอะไรเนาะแล้วแต่ให้นักให้นักท่องเที่ยวก็ซื้อจ้ะ เนี่ย ร่มรื่นดีค่ะอุ้ยดูข้างหลังนู่นเขียวๆนู่นก็คือผักกระถินทั้งนั้นนะคะ โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเมื่อกี้ก็โอเคไปแล้วเนาะต่อตรงนี้อีกคลิปหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวเอ่อคลิปไปหาหอยถ้าเกิดว่าไปหาเดี๋ยวจะลงมาให้ดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะทุกคนขอบคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ